ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาหัวหน้างานขาดภาวะผู้นำแล้วก็หลักสูตรทักษะภาวะผู้นำช่วยคุณได้ครับ ในหลักสูตรนี้นะครับมันเกิดจากการที่เราได้ทำการเทรนนิ่งฝึกอบรมให้กับองค์กรชั้นนำจำนวนมากมายนะครับที่เห็นว่าพนักงานเนี่ยนะครับมีความเก่งงานแล้วก็ดันขึ้นมาเป็นอะไรครับหัวหน้างานครับแต่หัวหน้างานเหล่านี้ครับเขาเก่งแต่งานนะครับแต่เขาไม่เก่งคนครับเขาไม่สามารถบริหารจัดการทีมได้เพราะเขายังไม่ได้เรียนรู้ทักษะภาวะความเป็นผู้นำนั่นเองภาวะผู้นำคืออะไรครับเขาบอกว่า leadership is action not position แปลว่าอะไรครับแปลว่า leadership เนี่ยเป็นเรื่องของการกระทำไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งครับงั้นหัวหน้างานที่มีแต่ตำแหน่งแต่ไม่รู้บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตนนะครับไม่สามารถที่จะบริหารทีมงานได้เรามาดูนะครับว่าหลักสูตรนี้เราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับหัวข้อแรกที่เราจะเรียนรู้กันก็คือบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบของหัวหน้างานมืออาชีพครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนอกจากนั้นเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ความเป็นผู้นำว่าอนาคตขององค์กรนั้นฝากไว้กับเขาในฐานะผู้นำและภาวะผู้นำหรือความเป็นผู้นำนั้นเกิดขึ้นเพื่ออะไรเพื่อจะได้เรียนรู้นะครับถัดมาก็คือคุณลักษณะสำคัญของผู้นำที่ผู้ตามต้องการในหนังสือนะครับคุณก็เป็นผู้นำได้ ใน 21 วันของผมจะพูดถึงคุณสมบัตินะครับ 21 ประการนะครับในการเป็นผู้นำที่ดีนะครับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ ขายดีนะครับแล้วก็มีคนจัดสัมมนานะครับเกี่ยวกับเรื่องของทักษะภาวะผู้นำและหัวหน้างานมืออาชีพนะครับหลักสูตรนี้นะฮะก็จะพูดในเรื่องของภาวะผู้นำที่แท้จริงคืออะไร แล้วก็มีการทำแบบทดสอบทำเวิร์กช็อปนะครับเพื่อตรวจสอบความเป็นผู้นำของท่านและก็องค์กรของท่านด้วย แล้วเราก็จะพูดถึงบันได 5 ขั้นนะครับสู่ความเป็นผู้นำมืออาชีพว่าเราจะต้องเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นผู้สร้างแรงดลใจเป็นผู้ให้อำนาจลูกน้องเป็นผู้จำลองวิถีทางเป็นผู้สร้างขวัญและกำลังใจหลังจากนั้นเราก็จะพูดกันถึงเรื่องของการสร้างผู้นำรุ่นต่อไปแล้วเรียกว่า leadership engine นะผู้นำสร้างผู้นำหัวหน้างานสร้างหัวหน้างานแล้วก็สิ่งเหล่านี้ฮะก็จะมีการติดตั้งกลไกสร้างผู้นำทุกระดับชั้นในองค์กรนะครับ พวกเรารู้ไหมครับว่าหัวหน้างานมืออาชีพนั้นไม่ใช่แค่รู้ต้องเรื่องภาวะผู้นำเท่านั้นนะครับจะต้องมีทั้งหมด 10 ทักษะในการเป็นหัวหน้างานมืออาชีพนะครับซึ่งในหลักสูตรผู้นำนี้จะเป็นหลักสูตรแรกนะครับถ้าท่านสนใจอยากจัดหลักสูตรการเป็นหัวหน้างานมืออาชีพด้วยภาวะผู้นำแล้วเราก็อย่าลืมครับติดต่อโทรมาที่เบอร์ 081 802 3348 081 802 3348 เบอร์นี้เป็น ID Line ของผมด้วยนะครับติดต่อทักทายพูดคุยเข้ามาฝากข้อความไว้ได้ตลอดเวลาครับหรือถ้าท่านอยากได้รายละเอียดนะครับคลิกไปที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับจะมีรายละเอียดหลักสูตรที่จะทำให้ท่านสามารถพัฒนาหัวหน้างานมืออาชีพได้อย่างแน่นอนครับ